มาถึงสีเขียวนะครับ บอสแพ้สีเขียว drop สีเหลือง สีนี้น่าจะเป็นสีที่ต้องฟาร์มเป็นสีแรกๆนะ ทีมสีเหลืองเนี่ยก็อัพ skill ไว้ประมาณนี้นะส่วนตาราง SP เหมือนในคลิปที่บอสแพ้สีเหลืองนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยตัวยูจิผมอัพตาราง SP เต็ม สีเขียวเนี่ยค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องอัพให้เต็ม ใช่ยูจิอัพตาราง SP เต็มแล้วก็ buff skill ทั้งหมดแล้วนะ ถึงจะใช้แบกได้ ถ้าไม่มียูจิก็ใช้ damage สีเขียวตัวอื่น แนะนำเป็นมากิก็ได้ หรือโกโจ จริงๆใช้โจเขียวได้ แต่ อันนี้ผมอีโก้นะ จะใช้ทีมที่แบบทุกคนน่าจะมีกัน damage ตัวเดียวบวกกับเมเหลือง ถ้ามีเกียร์โทจะง่ายขึ้นอีก หรือว่าใช้โกโจเงี้ยก็จะง่ายขึ้น แต่เราจัดทีมแบบมีโก้ เพราะฉะนั้น จะใช้ยูจิเขียวกับเมเหลือง แล้วก็ตัว buff ผมเปลี่ยนเอายากาออก แล้วก็ใช้เป็นพองงานคุกันจิมาดีกีตาร์แทน จะ debuff นะครับ อันนี้เป็น full debuff แล้วก็ ให้ไคโตะแตกแล้วก็เปลี่ยนเป็นโมโมลงมาแทน โอเค เดี๋ยวไปดู gameplay กัน ส่วนผองานคุกันจิเนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้อัพ skill อะไร ยังไม่ได้อัพตาราง SP แต่จริงๆสีเขียวอ่ะ ถ้ามีโจเขียวมี เราแก๊งสีเขียวมันก็จะง่ายอยู่แล้ว มาเริ่มกันที่ทีมบัค
めんどくさ。誰か任せた。
กันที่สีเขียวนะครับ
ほどほどに頑張るか。
สีเขียวเนี่ย อันนี้ก็ถ้าเรียงดีๆน่าจะขึ้น phase 10ได้นะ สีนี้ก็ ปรับมาใหม่จะง่ายขึ้นกว่ารอบก่อน บอสมันจะไม่ถึกเท่ากับบอสหนูอ่ะ หนูท่อ เมมเนี่ยกดไปเลยเพราะว่าสีเนี่ยไคโตะเราจะออกจากสนามช้าหน่อย
片付けます。
เพราะฉะนั้นต้องทิ้งไม้ตายกันเยอะ
解析しといたから。
モキュブラパンここ。
飲みす
うわ、妙なこれはいけませんね。
ไคโตะต้องได้ buff ฮิว3อีกรอบหนึ่งหลังจาก ขึ้น phase 4ไป หลังจากหลอดเลือดที่4ของบอส
ほど
さて、さて行きますよ。
解析しといたから。
これで上がります。今です。
บอสที่แปะพิษเนี่ยโชโกะมันมีลด debuff ที่เพื่อนได้รับเพราะฉะนั้นพิษมันจะไม่แรงมากสำหรับทีมนี้
さて。
จะแรงแค่บอสตีเดี่ยว
片付けます。
ยากากับโชโกะเนี่ยผมจะเก็บไว้ลิงก์กันตอนเอาไคโตะออกแล้ว
解析しといたから。さて。
โอเคเราจะกดรอบเป้าเลย
これはいけませんね。
解析しといたから。
後ろは任せてください。指導だ。ここ。
เมื่อกี้เกือบเบรกห้ามเบรกเลยช็อตเมื่อกี้
さて、軽くひねるか。
さて、治療の時間だ。
จริงๆถ้าจะเอา safe อะถ้าใครมีขาด5เงี้ยมันอาจจะต้อง safe กว่านี้นิดนึง อาจจะต้องแวะไปเล่น skill 2ไม่งั้นเดี๋ยวมันเบรก
大丈夫？
แล้วก็ตรงนี้เราทำเบรกได้อยู่แล้วผมก็เลยยังไม่ยอมลิงไม้ตาย
その調子で頼みます。
ตอนนั้นน่าจะอองเพราะว่า สีนี้ผมอัดเป็นสีสุดท้าย
体調は今のうちだよ。
จริงๆมันควรจะลิงไม้ตายได้แล้ว
手加減はしてあげるよ。
ตั้งแต่เมื่อกี้
さて、準備はいいか？片付けます。
好きにばらしていいよね。今後に役立てるよ。
教育が必要そうだな。出番だ、キャシー。
やるか。
遅れるな。まだまだ。ここ。
โอเคตรงนี้
今のうちだよ。
それじゃおしまいにしよう。
ถ้าทำ damage ปกติก็น่าจะขึ้นไป
行きますよ。
phase 7ได้แล้ว
うーん、なるほどね。
หลอดเลือดที่ 7
まだまだ。
เก็บทุกอย่างไว้ลิงก์กันตอน ตีบอสขึ้น phase ถัดไป
ほどほどに。
それじゃ
ยิงโกโจเนี่ยน่าจะต้องแวะ skill 3แล้วก็อันนี้ผมกลัว damage ไม่พอก็เลยไม้ตายอันนี้ไปเลย
解析しといた。
まだまだ。
เก็บใหม่ทันอยู่
やれ。これで上がります。
ほどほどに頑張る。
それじゃおしまい。最善の一手。手早く済ませましょう。
うーん、なるほどね。
領域展開。無料空所。モキュブラパン、ここ。
さーて。
やっちゃ
さて。
片付けます。
解析しといたから。
まだまだ。
モキュグラパー。
やっちゃ
さて。
片付けます。
ふん、なるほどね。
まだまだ。
モキュグラパー。
さーて。
โอเค ตรงนี้ก็ลิงก์กัน
手早く済ませ。
ที่จริงมันน่าจะเอาขึ้นเฟส10ได้เว้ยถ้า
火にばらしていいよね。
ไม่รู้ผมพลาดตรงไหน
今後に役立てるよ。
น่าจะเรียง skill ผิดสักช่วงหนึ่งอะ
教育が必要そうだな。出番だキャシー。
เพราะ damage มันถึงอยู่สีเนี้ย
やるか。
遅れるな。
หรือไม่ก็นานามิมันน่าจะไม่ติดโค้เซนสักรอบหนึ่ง ที่จำเป็นต้องติด
まだまだ。
ま、死にた。
やっちゃっていい。
最善。
さて、行きますよ。
ふん、なるほどね。
เดี๋ยวรอเกรดไม้ตายโกโจเต็มก่อน
まだまだ。
モキュグラパー。
体調は万全に。飲みすぎ。
それじゃおしまいにしようか。さて、行きますよ。
ふん、なるほどね。
หรืออาจจะต้องเปลี่ยนเมมเพื่อจะเอาขึ้นเฟส10
これで上がります。
最後まで気は抜くな。
ナナミー。
モキュグラパー。
体調は万全に。
เดี๋ยวโชโกะลิงก์กับยากาศได้อีกรอบหนึ่ง
今のうちだよ。
แต่จริงๆเธอสุดท้ายแหละ ลิงก์อีกรอบไม่ได้
手早く済ませましょう。
ふん、なるほどね。
น่าจะต้องอัพตาราง SP ก่อน อัพตาราง SP น่าจะขึ้น 10ได้
教育が必要そうだな。出番だキャシー。
写真撮っちゃおう。
pattern มันจะเปลี่ยนไปตามขัดตัวละครแล้วก็ตาราง SP ที่อัพด้วยนะครับ ถ้าใครมันมีขัด5อย่างนี้ก็ อาจจะใช้ตามไม่ได้ เป๊ะ pattern อ่ะ โอเค เรามาต่อกันทีมสีเขียวนะ ทีมสีเขียวเนี่ย ไม่มีอะไรมาก ยูจิ
手だれじゃの。
กับงาฮวนจิอะ skill 3ไปเรื่อยๆเลย แต่ยูจิผมลืม buff รอบหนึ่ง น่าจะรอบแรกนี่แหละ ไม่ได้เล่นนาน
行くか。
ยูจิควร buff ก่อน แล้วค่อย skill 3เพื่อเร่ง 6%
飛び込む。
เนี่ยไม่ติดโคเซนเลย
やるか。集中。
อาจจะใช้ดวงนิดนึงถ้าใช้ยูจิแต่มันต่อยมันดี จริงๆถ้าใช้เกรดโพก็จะง่ายขึ้น
まずいか。行くか。
อันนี้ผมลืมแล้วก็ลืมยาวเลย ไม่ต้องใช้ skill 2แต่ phase แรกไม่ต้องซีเรียสมากทำ damage ไปเรื่อยๆเลย
行くぞ。しっかりしろ。
ตรงนี้ ผมคิดว่าใช้ไม้ตายมันไม่น่าจะถึงตาย แต่บอสมันดันแตกไปเลย จริงๆตรงเนี้ยยูจิไม่ต้องกด mem นะครับ เพราะว่าเก็บไม้ตายใหม่ยังไงก็ทัน อันนี้เล่นผิด
いつでも行けるぞ。今なら俺でも行くか。領域展開。感動安永て。
โอเคเมสตันติดซะด้วย
気は熟した。
やるか。
เมก็ skill 3แล้วก็ skill 1 หนึ่งครั้งแล้วก็ skill 3อีกรอบ
ジュレンソジェテ。
覚悟せい。おわ。
行くぞ。
参る。
やるか。しっかり行くか。
เนี่ยยูจิมันจะเก็บเกียร์ทันพอดีเลย
よし。
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ตายก็ได้แล้วเนี่ยผมเพิ่งนึกออกว่าต้อง buff ยูจิจริงๆยูจิควรจะ buff ก่อนแล้วค่อย skill 3รัวๆ skill 3จะมีลดต้านคีแล้วก็ถ้าเรา buff ก่อนอ่ะมันจะมีโอกาสติดโคเซน skill 3ได้บ่อยขึ้น damage มันจะสูงกว่า ถ้ามันติดโคเซนขึ้นมานะ แต่โคเซนโอกาสติดมันน้อย ต้อง buff อัตราคีเยอะ
やるか。
เนี่ยถ้าผมไม่ไปเล่นผิดช่วง turn 3ขึ้น4อ่ะ ตรงเนี้ยมันน่าจะขึ้นหลอด6ไปแล้ว
やるか。今なら行くか。
แต่ไม่เป็นไรต่อยชิวๆสบายๆเพราะยูจิเรากันพิษ
終わりだ。やるか。今ならいける。行くぞ。
終わりだ。
機は熟した。
いつでも行けるぞ。今なら俺でもいける。ジュレンソジェセ。
ใช่เดี๋ยวเราจะเก็บไม้ตายอีกรอบ เอาไคโตะมาลากยูจิมาต่อยก่อน เพราะเดี๋ยว2ตัวหน้าลิงไม้ตายกันก็จะเล่นเกตยูจิขึ้นมาอีก
覚悟せい。おわ。
領域展開。感動安永て。
有効。
นี่ค่อนข้างสวย สตันติดบ่อย
そうさの。
やるか。集中する。よし、皆さんは前に集中を。
暗い。
行くぞ。
เนี่ยบอสแต่แทบตียูจิไม่เข้าเลยแต่ยูจิมันขาด5ด้วยแหละ แต่จริงๆขาด2ก็เล่นได้แหละ
可愛く叩き直す。
เพราะว่าเซิร์ฟ JP ผมอะยูจิขาด2
大体わかったわよ。
ก็ใช้จบ phase 8ทีมประมาณนี้ ค่อยดีนะไม่มีโจแดง ไม่มีโจเขียวด้วย โอเคขึ้น phase 3แล้ว
そうさの。
เฟส3ก็
行くぞ。
โยน debuff ไปเรื่อยเลยคือเมย์เราน่าจะไม่แตกอยู่แล้ว
舐められるのはごめんですね。ぶっ飛ばしちゃって。
暗い。
เพราะตัวเนี้ยมัน คิดมันไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าไม่เอ็กเซนดวง
参る。
แต้มบุญเยอะมาก บอสตีแต่เมย์อย่างนี้ก็
可愛く叩き直す。
ยังไงก็รอด
いける。
みんな頑張って。
แล้วอีกอย่างถ้าโมโมลงมายูจิมันจะทำเบรกได้ง่ายขึ้น ถ้าใช้เป็นโมโมฟ้าลงมา อันนี้ผมเล่นค่อนข้างปล่อยจอยด้วยเพราะว่าชาวแค่เฟส8
変な感じ。
行くか。
暗い。
ここで叩く。
切り裂け。
โอเคจบแล้วเฟส8ได้กลางอะไรเขตอีกรอบน่าจะ ไม่ได้9โอเค มันจะไปช้าๆช่วงหนึ่งอะที่ผมกด skill ผิด จริงๆมันไป9ได้อยู่ ทีมเนี้ย ยูจิตัวเดียวก็พอแล้วสำหรับการแบก damage ของสีเขียวท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากสมาชิกช่องทุกคนที่สมัครสมาชิกนะครับทุกการสมัครสมาชิกเป็นทุนในการเปิดกาชาแล้วก็ เกลือในเกมกาชาของผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกคนและก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยการคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็ดูวิดีโอของผมจะพยายามผลิตคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับ